ข้าวสุกข้าวปุ้นนอนเป่าแอร์สบายเลยนะคะ สวัสดีครับปุ้นลุงปุ้นสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ลุงปุ้นบอกขอบคุณ คุณหมอ คุณตาคุณยาย <laughs> ที่ส่งแอร์มาให้ผมครับผมนอนสบายใจมากเลยครับ นอนสบายตัวมากเลยครับ โอ้ยดูข้าวสุกก็นอนนะคะเนี่ย แอร์จะเป่ามาถึงข้างในตรงนี้นะคะเนี่ย โอ้ยนอนกันสบายเลยลุงปุ้นก็แต่งตัวหล่อยัง หล่อยัง ฮะ ปุ้น สบายไหมลูก ขอบคุณครับส่งแอร์มาให้ปุ้นครับปุ้นร้อนมานานเลยครับ ต้มอ่ะต้ม นอนไหม นอนเป่าแอร์ไหม ต้มบอกไม่อยากแย่งลุงปุ้น ใช่ไหมต้ม ใช่ไหม <laughs> ต้มบอกไม่อยากอยู่ตรงแสงแม่ <laughs> มองไม่เห็น เดี๋ยวจะหาวิธีตัดขนลุงปุ้นอีกนะคะตอนนั้นแม่เกียงก็ตัดเป็นท่อนๆท่อนๆแล้วเนาะตอนอยู่กรุงเทพที่ FC เห็นนะคะ ตัดเป็นท่อนๆท่อนๆ <laughs> ไม่ค่อยสวย เดี๋ยวจะลองตัดใหม่ดูอีกทีนะคะ แต่ถ้าเขามีแอร์แบบนี้เขาก็ไม่ค่อยร้อนนะคะไม่ร้อนแล้วเขานอนสบายนะคะดูเขาแต่งตัวก็รู้นะว่าสบายมาก ให้ดูข้าวสุกด้วยเนี่ย นอนข้าวสุกนอนเป่าแอร์สบายเลยนะคะ ถึงจะไม่โดนเต็มๆแต่ก็ได้แอร์นะคะแล้วก็นอนสบาย ยังไม่มีเวลา พาข้าวสุก นั่งรถคุณตาเที่ยวเลย มี FC ก็สงสัยนะคะว่า ทำไมไม่เอารถคุณตาพาเด็กๆไปหาหมอนะคะ จากบ้านแม่เกียงไปเมืองพลเนี่ย40กว่ากิโลน่าจะได้นะคะ40ขึ้นไปนะคะ ก็ค่อนข้างไกลนะคะแล้วรถคุณตาเนี่ย <laughs> จะไปถึงแหล่ไม่ถึงแหล่ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างนะคะรถคุณตาจะเป็นแบบนั้นนะคะ ถ้าเอารถคุณตาไปนี่โอ้ และอีกอย่างหนึ่งแล้วคุณตาก็จะร้อนมากนะคะ ไม่มีแอร์ เด็กๆก็คงจะเป็น heat stroke กันพอดีนะคะ อยู่ในรถนะคะ เดี๋ยวรถคุณตานี่เป็น heat stroke แน่เลยนะคะ ไม่เหลือ และอีกอย่างหนึ่งคุณตาเนี่ยตาไม่ดีนะคะ คุณตาเนี่ยจะเห็น รถข้างหน้าแค่เงาดำๆนะคะ แต่แกก็จับเส้นทางถูก ถ้าใกล้ๆอย่างที่พาแม่เกียงไปตลาดไปอะไรเงี้ยพอได้นะคะ แกจับเส้นทางถูก แต่ต้องคอยมองนะคะ เวลาเลี้ยวเวลาอะไรอย่างเงี้ยต้องคอยมองให้แกนะคะว่า มีรถหรือไม่มีรถนะคะ คุณตาไปไกลไม่ได้นะคะ ขับรถไปไม่ได้ ถ้าไปในเส้นทางหลวงใหญ่ๆที่ต้องพาเด็กๆไปหาหมอ อันตรายสุดๆเลยนะคะ ไปไม่ได้ พอดี FC สงสัยมานะคะ ว่าทำไมแม่เกียงไม่เอารถคุณตาให้คุณตาพาไปนะคะ เขาสงสัยเขาว่างั้นนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เหตุผลมันเป็นแบบนี้นะคะ เด็กๆไปไม่ได้นะคะ ไปไม่ได้ ถ้าไปรถคุณตานี่เด็กๆเป็น heat stroke แน่เลยนะคะ <laughs> ร้อนมากนะคะ รถคุณตาประตูอัตโนมัติด้วยนะคะ ลูกกลอนนะคะ มีลูกกลอน <laughs> ก็มีอะไรถามได้นะคะ ถามแม่เกียงได้แม่เกียงจะมาชี้แจงในคลิปให้นะคะ ถ้าท่านใดสงสัยอะไรก็ถามได้นะคะแม่เกียงจะมาชี้แจงให้นะคะแม่เกียงไม่ถือว่าการถามเนี่ยเป็นการที่แบบว่า พูดว่าร้ายกันนะคะ ไม่ใช่นะคะ นี่คือคำถามเนาะคือ FC สงสัยไงถามมาแม่เกียงก็ตอบไปนะคะ เพราะว่าเราอยู่ด้วยกัน เราก็ต้องมีถามกันแหละว่าทำไมยังไงนะคะ ก็เลยเนี่ยค่ะแม่เกียงก็ตอบมานะคะ ก็คือเอารถคุณตาไปไม่ได้ คุณตาขับไม่ได้ คุณตาตาไม่ดีนะคะ ตามองไม่เห็น ถ้าคุณตาไปพาคุณถ้าคุณตาพาแม่เกียงไปซื้อของเล็กน้อยในตัวอำเภอเนี่ย 6-7 กิโลเนี่ยพอได้นะคะ แต่คุณตาเพราะคุณตาจำทางได้แม่นไง แต่เวลาขับนี่ต้องบอกคุณตาเลยตลอดเลยนะคะว่า อย่าไปขวา อย่าไปขวา แกจะชอบขับค่อมไอ้เส้นขีดขาวๆนะคะ แกจะขับค่อมตรงนั้นตลอด โดนเขาบีบแตรไล่บีบแตรด่าตลอดเลยนะคะ แกก็บอกมันอยากจะว่าก็ว่าไป เราก็คอยมองอยู่เรื่อยคอยบอกกันว่าตาซ้ายซ้ายออกมาซ้ายอีกอะไรเงี้ย ตาข้างหน้ามีรถตาข้างหน้ามีซาเล้งอะไรตรงนี้ตลอดเลยนะคะ ถ้าเอาไปถนนใหญ่ถนนหลวงที่ต้องพาเด็กๆหาหมอนี่ <laughs> ไม่รอดค่ะ ไม่ได้กลับบ้านหาลูกแน่ <laughs> นะคะ นะเหตุผลเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่เกียงดูอีกทีนะคะแม่เกียงอาจจะหา ผ่อนรถมือสองนะคะ อาจจะหาผ่อนรถมือสองแล้วก็มาฝึกขับเอานะคะ เพราะว่าต้องพาเด็กๆไปหาหมอเราต้องหาวิธีให้ได้นะคะ ผ่อนรถมือสอง แต่ดอกอะค่อนข้างแพงมากเนาะมือสองเนี่ยแม่เกียงผ่อนคันสีฟ้าที่ให้น้องครีมขับนะคะคันนั้นอะ ค่อนข้างแพงดอกค่อนข้างแพงมากๆมือสองแต่เราก็อย่างว่านะเราไม่มีเงินสดต้องซื้อเราก็ต้องผ่อนเอานะคะเดี๋ยวแม่เกียงจะลอง ปรึกษาญาติๆดูนะคะว่า ผ่อนรถมือสองตรงที่บ้านไผ่เนี่ย ยังไงแบบไหนนะคะที่จะถามญาติๆน้องๆดูนะคะ แพงเราก็ต้องผ่อนเพราะว่า เราไม่อยากพึ่งพาใครแล้วนะคะ ไม่อยากพึ่งพาใครถ้าเราพอทำเองได้เราทำเองดีกว่านะคะ เหมือนมอไซค์อ่ะมอไซค์เนี่ยแม่เกียงเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยแม่เกียงพึ่งพาเพื่อน เวลาไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยให้เพื่อนมารับอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนก็มีการพูดการแบบว่าประชดประชันอะไรประมาณเนี้ยนะคะ พูดประชดประชันทีนี้แม่เกียงก็เป็นคนที่แบบว่าเก็บความรู้สึกไงเก็บความรู้สึกแล้วก็เอามา คิดแล้วก็เอามา ช่วยตัวเองให้ได้นะคะเราต้องคิดว่าเราต้องช่วยตัวเองให้ได้เราจะไม่พึ่งพาเขาตลอดแม่เกียงคิดอย่างนี้นะคะ ในที่สุดแม่เกียงก็พอดีลุงบ้านตรงข้ามที่อยู่กรุงเทพนะคะ ลุงอ่ะ เขาไปซื้อมอไซค์ไฟฟ้ามาก่อนนะตอนนั้นนะคะตอนนั้น แม่เกียงก็ขึ้นเลยค่ะขึ้นขับลุงหนูขอขับหน่อยมันเป็นยังไงขับแบบไหนบิดอย่างเดียวใช่ไหมอะไรเงี้ยแกบอกใช่ใช่ใช่บิดอย่างเดียว พอบิดอย่างเดียวปุ๊บ แม่เกียงลองขับไปขับได้ขับได้ปุ๊บแม่เกียงซื้อเลยค่ะถึงจะซื้อผ่อนแม่เกียงก็ซื้อเลยค่ะ ซื้อเลยแม่เกียงก็ขับได้เลยนะคะขับได้ รถใหญ่ก็เหมือนกัน รถใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าแม่เกียงตั้งใจจะฝึก ถ้าฝึกกับไม่ยากเพราะว่าที่โรงเรียนที่อะไรเงี้ยมีที่ให้ฝึกกันนะคะ แม่เกียงก็ต้องทำแบบนั้นนะคะเพราะว่าแม่เกียงมาคอยพึ่งพาใครมันจะไม่ได้แล้วนะคะ เพราะแม่กิ่งก็ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่นะคะไม่รู้จะมาที่นี่เมื่อไหร่ แม่เกียงก็คงต้อง พอดีน้องครีมทำงานแล้วต้องคุยกับน้องครีมนะคะเพราะว่าคันสีฟ้าเนี่ยก็ยังผ่อนไม่หมดนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะ บดังกันเยอะเกินไปหรือเปล่านะคะผ่อน2คันนะมันจะแย่หรือเปล่านะคะกลัวจะไม่รู้จะไหวหรือเปล่า เดี๋ยวจะลองถามน้องครีมน้องครีมพอจะผ่อนคันนั้น ได้หรือยังถ้าผ่อนได้ก็ช่วยผ่อนคันนั้นให้จบหน่อยแล้วก็แม่จะผ่อนคันใหม่เพื่อเอาน้องไปหาหมอแล้วแม่จะคุยกับน้องครีมแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะลองดูนะคะว่าจะยังไงนะคะ เพราะน้องครีมก็เพิ่งทำงานน่าจะได้นะคะ เนี่ยเราต้องพึ่งพาตัวเองไว้ก่อนนะไม่รู้จะทำยังไงนะคะเพราะว่าชีวิตลูกๆก็สำคัญ แต่แม่ก็กลัวเหมือนกันนะเวลาไปถนนใหญ่ๆแม่เป็นคนขี้ตกใจแม่เป็นคนกลัวนะคะลูกๆถึงไม่ให้แม่ขับไงแม่เคยไปฝึกแล้วทีนึงคันสีฟ้าน่ะ แล้วลูกชายบอกว่าแม่อย่าขับเลยแม่อย่าขับอะไรเงี้ยเพราะว่าเวลาแม่ตกใจแม่จะเหยียบอย่างเดียวเลยอย่างเงี้ยใช่ค่ะ มอไซค์ก็เหมือนกันถ้าแม่ตกใจแม่เหยียบแม่บิดอย่างเดียวเลยมอไซค์แม่พาแม่ล้มหลายรอบแล้วนะคะ ถ้าแม่ตกใจ ใครบีบแตรไล่หรือตกใจถ้ามีรถสวนมาเนี่ยกลัวนะคะมีรถสวนมากลัวตกใจบิด บิดอย่างเดียวเลยกลัวกลัวกลายเป็นแบบนั้นนะคะเนี่ย ก็กลายเป็นแบบนั้นคิดก็คิดสับสนอยู่เหมือนกันแต่ถ้ามีมาอาจจะจ้างคนขับหรือยังไงก็ว่าอีกทีนะคะ เวลาจะไปไหนทีไกลๆสมมุติว่าถ้าไปใกล้ๆแถวเนี้ยอาจจะได้แต่ว่าถ้าไปไกลๆที่จะพาแมวหาหมออาจจะจ้างคนขับเอานะคะ ถ้าผ่อนไหวนะคะแม่ดูการใช้จ่ายค่ารายจ่าย รายรับอะไรของแม่ดูก่อนนะคะว่าเงินเดือน YouTube จะพอจะผ่อนรถได้ไหมอะไรเงี้ยนะคะ ก็ ฝาก FC ทุกท่านช่วย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ดูโฆษณาให้กับแม่เกียงกับลูกๆด้วยนะคะเผื่อจะได้มีตังค์ไว้ผ่อนรถ นะคะมือสองสักคันหนึ่งพอแบบพอพาลูกๆไปหาหมอได้นะคะ จริงๆถ้าไม่ได้พาลูกๆหาหมอมันไม่มีความจำเป็นกับแม่เลยนะคะรถใหญ่อะเพราะว่าแม่ เป็นคนไม่ค่อยยึดติดกับเรื่องวัตถุตรงนี้นะคะ รถอันไหนเป็นยังไงรถแบบไหนรถดีไม่ดีรถสวยไม่สวยอะไรแม่ดูไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกค่ะเพราะว่าแม่ไม่เคยทั้งชีวิตแม่ไม่เคยสนใจเรื่องรถเลยนะคะแค่พอมีให้ลูกได้นั่งก็พอแล้วนะคะ แม่เกียงก็เลย ดูรถไม่เป็นนะคะว่ารถไหนเป็นยังไงแบบไหนนะคะเดี๋ยวจะลองปรึกษาน้องๆดูอีกทีนะคะถ้าผ่อนไหวก็ค่อยว่ากันอีกทีนะคะ แต่ที่แน่ลูกๆนอนสบายมากๆเลย สบายเย็นสบายลุงปุ้น สบาย สบายจังเลยนะ เนี่ย ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านที่คอย สนับสนุนคอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ดูโฆษณาให้กับเด็กๆและแม่เกียงด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ